ข้าวไม่กินปุ๋ย ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยหนแรก สิบแปดวัน ยี่สิบวันใส่ปุ๋ยยูเรียผสมปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ข้าวไม่เขียวเลยพอทิ้งน้ำต้นแห้งปลายใบแห้งกาบใบแห้ง ทรุดตัวครับแดงทั้งผืน นาแปลงนี้ ยี่สิบสี่ ไร่ของป้าจำลองปิ่นระโรจน์ครับอยู่แถวบัวปักท่า บ้านอยู่ตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงแต่มาทำนาที่นี่ครับเพิ่งได้ทำนาแปลงนี้เป็นครั้งแรกครับเอานาคืนมาจากเจ้าอื่นนะครับ โทรหาลุงแหลมให้มาแก้อาการให้หน่อย เพราะว่าข้าวไม่กินปุ๋ยเห็นทีจะย่อยตาย จะทิ้งแหลไม่ทิ้งแหลกำลังสองจิตสองใจทุกทรมานเหลือเกินครับ ลุงแหลมมาดูเมื่อสิบวันที่แล้ว มาเห็นอาการของข้าวอ้าวมาวัดค่าปรากฏว่า รู้เลยว่าเจอพิษของกลุ่มสารโซดาไฟ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งเห็นคราบ คราบเกลือของโซเดียมคาร์บอเนตครับเป็นคราบขาวๆเวลาดินแห้งครับ มีน้ำข้าวก็ไม่โตทิ้งน้ำข้าวก็ย่อยตายเพราะมีสิ่งแปลกปลอมมีสารพิษเข้ามาในแปลงแปลงนี้นะครับ ถามว่ามีวิธีแก้ไหมมีครับมาดูว่าแปลงนี้เราใช้วิธีการแก้ยังไงกับน้ำที่มีโซดาไฟปนเปื้อนมาครับไปตามดูวิธีแก้ครับ มีคำถามถามว่าแล้วโซดาไฟ กลุ่มโซเดียมคาร์บอเนตมันเข้ามาในแปลงเข้ามาในนาเราได้อย่างไรครับ คำตอบคือ มันปนเปื้อนมากับน้ำครับน้ำที่เราเอามาใช้เอามาทำนานี่แหละทำนาใกล้แหล่งชุมชน ทำนาใกล้โรงงานอุตสาหกรรม ทำนาใกล้แหล่งน้ำมีพิษหรือไม่ก็ชาวนาเองนี่แหละครับเอาโซดาไฟเข้ามาในแปลง อันนี้ชัดเจนสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่เคยเจอมาแล้วนะครับ ใครที่เอาตัวหมักข้าวดีด ย่อยสลายข้าวดีดเนี่ยที่มีส่วนผสมของโซดาไฟนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่ามันย่อยง่ายย่อยเร็วแต่ผลเสียที่จะตามมาบางคนบางแปลงนะฮะคาดไม่ถึงจริงๆข้าวระยะหว่านเนี่ยอาจจะเขียวดีขึ้นหนอดีแต่พอขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยพอทิ้งน้ำเท่านั้นแหละข้าวมีปัญหาไม่กินปุ๋ยไม่แตกกอไม่โตย่อยตายเหมือนกับนาแปลงของป้าจำลองนี้ครับ โซดาไฟมันมีข้อเสียอย่างไรโซดาไฟและโซเดียมคาร์บอเนตมันแปรสภาพกันได้นะครับ เมื่อน้ำปนเปื้อนโซดาไฟเข้ามาในทุ่งเข้ามาในแปลงนะครับ เมื่อดินแห้งเกลือก็จะขึ้นมาบนผิวดินเกลือมาเกาะรากข้าวไม่ให้ข้าว ลำเลียงน้ำขึ้นไปได้เมื่อข้าวดูดน้ำขึ้นไปเนี่ยเกลือก็จะมาเกาะรากข้าวจากนั้นมาสารอาหารหรือน้ำก็จะ ดูดซึมดูดซับเข้าไปสู่ต้นข้าวไม่ได้ข้าวก็แห้งตายนะครับ โซดาไฟมีสูตรทางเคมีคือ เอ็น เอ โอ เอช และโซเดียมคาร์บอเนตมีสูตรโมเลกุลคือ เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม เมื่อโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ แปลสภาพเป็น เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม นั่นหมายความว่ามันจะมาดึงเอาอากาศที่อยู่ในดินออกซิเจนในดินคาร์บอนไดออกไซด์ในดินนะมาจับตัวเป็นผลึก เป็นคราบขาวๆฟูๆคล้ายๆเกลือแต่ฟูกว่าเกลือแกงนะครับ เกลือแกงคือโซเดียมคลอไรด์แต่นี่คือโซเดียมคาร์บอเนตความเค็มก็จะน้อยกว่า ตัวนี้ร้ายครับพี่ อินทรีย์วัตถุในดินก็จะต่ำลง จุลินทรีย์ในดินก็จะตาย อากาศในดินก็น้อยลง เกิดปัญหาข้าวไม่กินปุ๋ยเกิดปัญหาแก๊สไข่เน่าเกิดปัญหาดินเสียดินเน่าตามมา เค็มไม่พอแล้วก็ถ้าพี่น้องหว่านปุ๋ยที่มี กรดเกลือปุ๋ยที่ทิ้งคราบเกลือเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย แปลงที่เป็นปัญหาแบบนี้นะครับเปลี่ยนวิธีการใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องที่เคยใส่ยูเรียเป็นประจำเนี่ยงดไปก่อนนะครับยูเรียเป็นปุ๋ยดีแต่มันไม่เหมาะกับนาเราที่มีโซดาไฟปนเปื้อนมาให้ไปใช้ปุ๋ยคอมปาวด์ที่มี เอ็น พี เค ครบสูตรนะครับแต่เป็นปุ๋ยเม็ดสีเดียว และก็วิธีแก้ของลุงแหลมคือเราจะปรับปรุงดิน ไปพร้อมกับการใส่ปุ๋ย แต่ถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยห้าวันเจ็ดวันข้าวไม่กินปุ๋ยก็ใช้ตัวผสมปุ๋ยแต่ไม่ผสมปุ๋ยนะครับเอาสูตรผสมปุ๋ยของลุงแหลมนี่นะผสมกันเองแล้วก็หว่านตามลงไปนะครับคือ ไบโอ อาร์ เอส วัน อะมิโนเมต อาร์ เอส วัน และไอรินฟูวิก เราจะใช้หัวปรับ หัวอาหาร หัวย่อย ผสมกันแล้วก็ หว่านตามชุดหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ไร่ ห้าไร่โดยประมาณนะครับ แล้วจากนั้นมา ข้าวที่มีปัญหา โซดาไฟเข้ามาในนาเนี่ยรากเขาจะดำรากเขาจะเสียนะครับ เราก็ฉีดสารบำรุงราก เราก็ใช้ วิตามิน บี หนึ่ง ในอะมิโนไอริน บี หนึ่ง ใช้อะมิโนไอริน บี หนึ่ง นะครับฉีดพ่นนะครับ หรือหลายคนก็ บวกรวมไปด้วยด้วยไอรินซอย ถ้าอากาศมันหนาวอากาศมันเย็นเราก็ใช้สาหร่ายมรกตบวกไปด้วยหรือใครที่ไม่มีสาหร่ายมรกตก็ใช้อะมิโนเปปไทด์ใส่ไปด้วยนะครับทางใบเราก็ฉีดงานแก้เนี่ยเราฉีดกับหว่านเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับ ใครที่ยังสงสัยอยู่ก็โทรมาหาลุงแหลมได้ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก แปด เก้า เก้า สาม สองนะครับนี่คือวิธีแก้ แปลงนี้เราก็แก้มาได้ประมาณเอ่อเรามาวันที่สองที่เขาหว่านเขาฉีดวันที่สามวันนี้วันที่สิบสอง เก้าวันครับเก้าวันมาดูคือข้าวฟื้นแล้วอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ เมื่อ เก้าวันที่แล้วเมื่อสิบวันที่แล้วภาพเป็นแบบนี้ และวันนี้ที่มาดูมุมเดียวกันนี้ภาพเป็นแบบนี้หลังจากที่ดูแลกันมาเก้าวัน หลังจากแก้ไปได้เก้าวันเนี่ยเดี๋ยวเรามาถอนดูรากหน่อยว่ารากมันโอเคไหม เอาดึงดึงดึงเอาเราเรื่องรากเรื่องใหญ่นะครับสำคัญมาก อ่าตอนแรกรากมันเสียอยู่นะพี่นะ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนไปล้างน้ำก่อน อ้าวโอ้สวยสวยสวยเอาละ ดีเป็นไงพี่ เป็นไงเป็นไง หลังจากนั้นมาเก้าวันเรามาดูใหม่ รากมาแล้วพี่รากมาแล้วปลอดภัยแล้วพี่ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทิ้งน้ำนะพี่นะเพราะว่าตอนนี้พิษมันยังมีอยู่เยอะอยู่ นี่เมื่อกี้เราถอนจากมุมนี้นะพี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ครับ อ่าโอเคสวยการแตกกอเป็นไงสวยรากเป็นไงสวยครับ อย่างนี้ชื่นใจแล้วเจ้าของนารอดแล้วครับพี่ นี่คือครั้งแรกที่ดูแลนะครับแต่เราอย่าประมาทครับเพราะว่าพิษมันยังอยู่ในดินในนาเรามาสืบประวัติมาถามเจ้าของนาแล้วปรากฏว่าน้ำที่ขึ้นออกมาทำเทือกน้ำที่ขึ้นออกมาทำนานี่แหละเป็นน้ำทิ้งจากแปลงคนอื่นที่เขามีโซดาไฟมาใช้ในนา ลุงแหลมสังเกตแล้วนาบริเวณนี้เป็นกันเยอะครับหลายคนครับโดยเฉพาะคนที่ทำนาท้ายน้ำหรือคลองตันคลองสุดคลองไม่มีทางระบายนะครับ นี่คือวิธีแก้ และจากนั้นมาทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยไปจนถึงเกี่ยวเราใส่ปุ๋ยกี่ครั้งก็แล้วแต่หนึ่งครั้งสองครั้งจากนี้ไปนะครับเราเอาไอรินฟูวิกหัวย่อยดินตัวนี้เพื่ออะไรเราต้องเติมออกซิเจนในดินให้ได้ เราต้องเติมคาร์บอนในดินให้ได้เราต้องเอาตัวย่อยสลายดินเพื่อคืนอินทรีย์วัตถุเพื่อให้จุลินทรีย์มันเจริญเติบโตให้ได้แม้ในสภาวะพิษยังมีอยู่และจากนี้ไปเราต้องฉีดสารช่วยรากนะครับอะมิโนไอริน บี หนึ่ง หรือไอรินซอยตลอดทุกครั้งที่มีการฉีดพ่นนี่คือวิธีการแก้สำหรับนาที่มีปัญหาพิษเข้ามานะครับใครมีอาการแบบนี้มั่งขึ้นน้ำแล้วใส่ปุ๋ยแล้วข้าวไม่เขียวไม่งามไม่เจริญเติบโตเลย แห้งตายกาบใบแห้งปลายใบแดงเห็นทีจะตายเหมือนนาแปลงนี้เหมือนภาพที่เห็นแบบนี้นะครับเหมือนภาพที่เห็นแบบนี้เลย ใส่ปุ๋ยไปอีกกระหน่ำปุ๋ยไปอีกก็ไม่เขียวอีกตายไปก็มีไถทิ้งไปก็มีนะครับเราจะแก้ปัญหาให้ถูกต้องถูกวิธีถูกที่ถูกเวลาแม่นยำเหมาะสมและก็ได้ผลดีได้อย่างไร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตมีคำตอบให้พี่น้องครับลุงแหลมณเสนาพร้อมลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องนะครับโทรมานะพี่นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก แปด เก้า เก้า สาม สอง ยินดีให้บริการพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับไปได้ใกล้ๆไปไปไม่ได้โทรคุยกันนะพี่นะ ดินดีก็มีตัง ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตลุงแหลมณเสนารับประกันคุณภาพอีกแล้วครับพี่น้องครับ